สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยนะคะทุกท่าน วันนี้นะคะใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทาง หุ้นนิเคอิเช้าบ่ายนะคะทุกคนวันที่ 25 กรกฎาคม 2567 เด้อค่ะพี่น้องเด้อ วันพฤหัสบดีนะคะทุกท่านก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ FC ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ท่านได้รับชมนี้นะคะทุกคนคือการเจาะเด่นวิ่งลูด นะคะทุกท่านแยกแต่ละรอบนะคะถ้า FC ไม่ชอบตัวเด่นแต่ละแยกที่ใจวางไว้ให้ FC ทุกท่านรอดูเลขเด่นประจำวันเพื่อเป็นแนวทางที่ท้ายคลิปนะคะทุกท่านเลขเด่นประจำวันก็มีเข้ามีหลุดนะคะแต่ว่า FC ทุกท่านจะนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันนะคะสำหรับสายวิ่งสายลูดและพี่น้องเด้อ ส่วนคู่ที่ใจจับให้นะคะเป็นการหาความน่าจะเป็นระหว่างคู่ตัวเด่นเด่นรอบเช้าเด่นรอบบ่ายสถิติงวดล่าสุดและเลขเด่นประจำวันมีเข้ามีหลุดเหมือนกันทุกวันนะคะทุกคน เราไปดูวันที่24ก่อนนะคะว่าเข้าหรือหลุดว่า FC จะตามต่อหรือไม่นะคะ วันที่24ใจให้เด่นรอบเช้า9และ8เด่นรอบบ่าย2และ1รอบเช้ามา8 8 4 5 5นะคะทุกท่านวันนี้เข้า8นะคะเข้าคู่8 4 4 8คู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันค่ะทุกคนมาคู่เดียวพี่น้องมือเนี่ยรอบบ่ายใจให้2และ1มา4 8 5 5 4นะคะเลขเด่นประจำวันเข้าไหมรอบบ่ายหลุดนะพี่น้อง2กับ1หลุดนะคะ รอบเช้าเลข4มานะคะเด่นประจำวันรอบบ่ายมาอีกรอบ5 4 4 5เนาะพี่น้องเลขเด่นประจำวันนะคะทุกคน วันนี้เด่นแยกรอบบ่ายหลุดนะคะเอาไปต่อพี่น้องลุ้นต่อวันที่25นะคะวันนี้วันที่25ถ้า FC ชอบขอให้โชคดีนะคะ สำหรับวันที่25ที่ใจคำนวณได้นะคะทุกคนได้9และ8นะคะ ตัวเดียวกันเนาะพี่น้อง เรามาดู ความน่าจะเป็นนะคะทุกท่านว่าทุกท่านจะชอบหรือเปล่านะคะ9นะคะ95 94 90 98 96 91 8นะคะทุกท่าน85 84 80 81 86 87 นะคะ เด่นรอบบ่ายอยู่ที่ 5 และ 4 ค่ะทุกคน มาดูคู่ความน่าจะเป็นค่ะ 59 58 56 50 55 51 4 นะคะทุกท่าน 45 49 48 40 42 49 นะคะทุกคน ประมาณนี้พี่น้อง มาดู คู่ตัวเด่นนะคะ 98 54 ค่ะทุกคน 95 94 98 8 ก็ 85 84 นะคะ 5 กับ 4 รอบบ่าย 59 58 45 49 48 นี่ก็คือคู่ตัวเด่นระหว่างเด่นรอบเช้าและเด่นรอบบ่ายนะคะทุกท่าน สามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่ายนะคะ FC ท่านไหนชอบคู่ไหนอย่าลืมไปแล้วก็กลับนะคะทุกคน พี่น้องใจจับ49ซ้ำ41นะคะทุกคนจะลืมดูนะคะพี่น้อง <laughs> นึกว่ายังไม่จับนะคะทุกคนค่ะขอโทษขออภัยนะคะ ทีนี้ FC ชอบคู่ไหนอย่าลืมไปแล้วก็กลับนะคะ ทุกคนสำหรับคู่ตัวเด่นนี้สามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่ายนะคะ ทุกคนเรามาดูเลขเด่นประจำวันพฤหัสบดีใจจะจับคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันให้น่าจะติดคู่ตัวเด่นอยู่รอบละ2คู่นะคะ ทุกคน เลขเด่นประจำวันพฤหัสอยู่ที่เลข5และเลข0เบิ้ลประจำวันคือเบิ้ล55ค่ะ สำหรับ5กับ0นี้สามารถใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันนะคะ ทุกคนมาดูค่ะ เด่นรอบเช้าอยู่ที่9และ8เด่นประจำวันอยู่ที่5และ0เป็น9590ติดคู่ตัวเด่น9559นะคะ8ค่ะ8580ติดคู่ตัวเด่น8558นะคะทุกท่าน5กับ4รอบบ่ายและเลขเด่นประจำวัน5กับ0เป็น5550ติดเลขเด่นประจำวันเลขเบิ้ลประจำวัน4ค่ะ4540ติดคู่ตัวเด่น4554นะคะทุกท่านค่ะประมาณนี้เนาะพี่น้องสำหรับคู่ที่ไม่ใช่คู่ตัวเด่นที่ใจหาความน่าจะเป็นวางไว้ให้ แล้วแต่ FC ทุกท่านจะพิจารณาชอบนะคะถ้าชอบก็ตามใจได้ถ้าไม่ชอบก็สามารถจับใหม่ได้เลยนะคะทุกคน แล้วแต่ความมักความชอบเด้อพี่น้องคนเราชอบไม่เหมือนกันนะคะทุกท่าน ค่ะสำหรับแนวทางหุ้นนิเคอิวันที่ 25 กรกฎาคม 2567 ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้นะคะขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์นะคะทุกท่านค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ โชคโชคมันมันสุขสุขคนพี่น้องสวัสดีค่ะ